ข่าววันนี้กลับมาดีสุรินทร์วันอังคารที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 6:30 น.นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์ อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมทำบุญตักบาตร โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลางสุรินทร์ บ้านละเอตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายสันทัด แสนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในกิจกรรมดังกล่าว จากนั้นเวลา 9:30 น.นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวละเอียดปานทอง นักวิชาการสถิติชำนาญการ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ 5 ปี พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2570 ฉบับทบทวนปี 2569 และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ ห้องประชุมข้าวสารหอม ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุม และในเวลา 9:30 น.นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ ผู้แทนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ กลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัด สถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์ ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสุรินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ประชุมหารือการดำเนินการจัดทำแผนส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์สู่เมืองอัจฉริยะ Smart City ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์